สวัสดีค่ะทุกคนสืบเนื่องจากว่ากำลังจะมีงานคอสมารุยะครั้งที่ สามสิบเอ็ด ในวันที่ สิบเก้า นี้ค่ะ เราก็เลยตัดสินใจจะทำการ์ดตัวละครไอเดนแบบน่ารักน่ารักตามสไตล์การวาดของเราค่ะ มาแจกให้คนที่คอสไอเดนเล่นๆ เพียงแต่ มาคิดดูแล้วเราอาจจะทำเยอะเกินไปก็ได้มั้งคะเนี่ย แต่ก็นะคะ การ์ดในแต่ละใบอะค่ะ เราก็จะเขียนข้อความน่ารักน่ารักเอาไว้ข้างหลังใบในแต่ละใบด้วยนะคะ ก็ถ้าใครคอสเป็นตัวละครไอเดนแล้วก็เราก็จะทำการแจกให้กับเขานะคะ หลังเราขอเขาถ่ายรูปเสร็จนะคะ ถ้าอยากได้ตัวไหนก็บอกกันได้นะคะ ถ้ารูปนั้นยังไม่โดนเอาไปอะค่ะ แต่ถ้าสำหรับคนที่เขาไม่ได้คอสนะคะ หรือไม่ก็คอสเป็นตัวละครอย่างอื่นแทน แต่ก็เป็นแฟนคลับเราอะค่ะ เราก็ยินดีให้ได้นะคะ แค่ขอนะคะ เราก็ยินดีที่จะให้อยู่แล้วค่ะ ส่วนถ้าถามว่าแล้วจะรู้ได้ไงล่ะคะว่าเราคอสเป็นตัวอะไรกันแน่ ก็เดี๋ยวเราให้คำใบ้ง่ายๆแล้วกันนะคะ ว่ามันก็คือตุ่นค่ะ ใช่ไหมคะ มันก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็ตามนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะได้ก็มาขอเราได้นะคะ หรือไม่ก็รอลุ้นนะคะว่าเราจะให้กันไหม ส่วนคนที่ไม่ได้ไปงานก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศในงานมาให้ค่ะ งั้นก็เดี๋ยวเตรียมเจอกันในงานวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ วันนี้แค่ขอมาอวดของก่อนพอ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย